สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ nicekung ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็เป็นในเซิร์ฟเวอร์ หกร้อยสิบเอ็ด นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็จะพาไปลุยโหมดฮีโร่ x ปีศาจนะครับในเซิร์ฟเวอร์ หกร้อยสิบเอ็ด นะ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์หลักผมนี่คือทำการเล่นไปจนตายแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการจะพามาลุยกันในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆแล้วกันนะครับสำหรับโหมดฮีโร่ x ปีศาจนะ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็นี่นะครับจานเจ้าโบรอสนะครับนะแตกเป็นที่เรียบร้อย ก็นี่ครับถ้าเกิดยานโบรอสแตกนี่คือจะได้เป็นอ่ากล่องของทองนะครับหนึ่งชิ้นนะ ก็เดี๋ยวมาเปิดกันนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับสำหรับไอไอของทองนี้นะ โอเคอ่ะแต่ก่อนที่เข้าไปรับชมคลิปอย่าขอทำการฝากร้านเติมเกมหน่อยแล้วกันนะครับ และสำหรับใครที่มองหาเว็บเติมเกมนี่เลยนะครับ ผมขอแนะนำเว็บ ยี่สิบสี่ Pay นะครับเว็บที่เติมเกมที่ดีที่สุดนะครับ ราคาถูกและปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะมีเกม Genshin Impact Arena Breakout พี ยู บี จี Mobile One Punch Man The Strongest อาร์ วี และบัตรเติมเงินต่างๆนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็น rate ราคาสำหรับ One Punch Man ที่ผมเล่นอยู่นะครับ และใครที่สนใจก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมปักไว้ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับนะ ขอฝากไว้กันนะครับ โอเคนะครับ ใครที่เติมเว็บ ยี่สิบสี่ Pay ก็อย่าลืมก็อย่าลืมใส่คูปองส่วนลดในการเติมเกม One Punch Man ด้วยนะครับ ก็คือโค้ด เอ็น เค เอ็กซ์ ดี นะครับ เป็นคูปองส่วนลดในการเติมเกม One Punch Man นะครับ ยิ่งเติมแพ็คแพงก็ยิ่งราคาถูกลงอย่างมหาศาลเลยนะครับนะ เติมถูกเติมไวต้อง ยี่สิบสี่ Pay เท่านั้น เติมแล้วก็รอไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับนะครับ คูปองก็ทำการจะอยู่ในจดหมายนะ โอเค มา ก่อนที่เข้าไปลุยกันในโหมดที่เราปีศาจหาของกันเดี๋ยวขอ เปิดของทองก่อนแล้วกันนะครับสำหรับยานโบลอสนะ มาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้เป็นอะไรนะครับสำหรับของทองชิ้นนี้นะ มา กดไปเลยแล้วกัน โอ้ย ได้เป็นป่าเถื่อนนะครับ ได้เป็นวงวงของป่าเถื่อนนะ มา ขอเป็นเลือดเลือดเปอร์เซ็นต์ไม่ก็เป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์มา มาลุ้นกันนะครับ จังหวะนี้ โอ้โหได้เป็นโจมตีป้องกันนะครับอ่ะก็ถือว่าพอได้แล้วกัน ก็ไม่ถือว่าแย่มาก มา เมื่อกี้ได้เป็นอ่าโจมตีนะครับ น่า น่าใส่ตัวไหนเดีย
高い態度さえ取らなければ。
มันอยู่เป็นอ่าชิ้นรองเท้านะครับ เมื่อกี้นะ ก็คิดว่าน่าจะใส่น้องฟูบุกิแทนแล้วกันนะครับสำหรับชิ้นนี้เนาะ อ่ะ ตีบวกก่อนเลยแล้วกันนะ โอเค อ่ะ ลองใส่แทนดูนะครับ ว่าพลังนี่คือขึ้นสักเท่าไหร่นะป้าบ พลังขึ้นมาประมาณพันหกอ่ะ โอเคพันหกอย่าขอมการ รีชิ้นเก่าทิ้งเลยแล้วกันไปผมนะรีเลยได้กราฟดาวคืนมานิดนึง เราสามารถปลดไอ้นี่ได้ปะเนี่ย ทักษะมันใช้หกใบเรามีอยู่ห้าใบ โอ้โห มันขาดหนึ่งใบนะครับ มีให้เปิดไหมเนี่ย อ่ะ โอเค มีอยู่พอดีห้าใบ อ่ะ เปิดไปเลยแล้วกัน โอเค มาครับผมนะแรกเลยแล้วกันมา ไปปลดทักษะให้น้องโกเกเซอร์หน่อยแล้วกัน แต่ว่าตอนในเกมก็โอเคมีอยู่พอดี มา เอาแผ่นนี้เลยแล้วกันนะครับผมนะปลดไปเลยปาบ มาแล้วครับผมนะ เราใส่เป็นอะไรดีอะ ขอใส่เป็นแผ่น อ่าเอาเป็นแผ่นต้านคีแล้วกันนะครับนะเวลสอง อ่ะใส่ไปเลย จริงๆมันทำเวลสามได้อ่ะเวลสามก็ขึ้นไปเลยแล้วกัน นี่นะครับพลังก็ขึ้นไปอีกนิดนึงนะ โอเคส่วนนี้เดี๋ยวอย่าค่อยไปว่าแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราไม่มีตังค์ในเกมนะเหลือแค่สองหมื่นเอง มา วันนี้ก็อยู่อันดับที่เก้านะครับของเซิร์ฟเวอร์นะ ตอนนี้คือก็ใกล้จะหลุด top สิบแล้วนะครับ เพราะว่าดันสู้ตัว ยู อาร์ ไม่ไหวจริงๆนะ โอ้โห คนมี ยู อาร์ นี่คือเต็มไปหมดเลยนะครับนะ ประมาณเกือบยี่สิบคนได้นะครับ ที่มีตัว ยู อาร์ นะ เรื่องเรานี่คือเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่ไม่มีตัว ยู อาร์ นะ มา โหมดฮีโร่ไอปีศาจมาผมนะ ตอนนี้ก็อยู่ชั้นที่สามนะครับ ด่านยี่สิบนะ ก็ต้องมาเจอกับเจ้าโพลีพิซเนอร์แล้วก็เป็นเจ้าเมลสกานั่นเอง โอเค มา ขอรางวัลที่ได้ก็นี่นะครับนะก็ได้ตามนี้เลย อ่ะ มา เราขอเจอขอจะขอเจอกับไอ้เจ้าโพลีพิซเนอร์ก่อนเลยละกัน มา let's go ลุยเลยละกันนะครับ จังหวะนี้นะเจอกับเจ้าแม่สายเกย์ ว่าไง มาผมจังหวะนี้ฝังสิงเอาไปก่อนเลย มามามาโอ้ยโดนไปครึ่งหลอดเลยนะครับ จังหวะนี้นะ อ่ะโดนแล่นสวนมาหนึ่งที หมานะครับ บาทาพิทักษ์โลก หยัดหยัด นี่เรียบร้อยนะครับ ไม่ตายนะ โอ้โหอืดตึกทนเหลือเกิน หมาผมนะ ยัดหน้าหนึ่งที นี่แน่มาดิ นี่โอ้โหกินเร็วตายเลยนะเมื่อกี้ เรียบร้อยนะครับ ไม่ตายนะ อ่ะ โจเซเตะไปหนึ่งทีเรียบร้อยนะครับ งานหลังเลยสลับเจ้าโพลีพิซันเนอร์ อ่ะ ต่อไปนะครับ เจอกับเจ้าเมสกาดนะ นี่ครับ มันจะมีไม่ย่อท้อนะ หรือเปล่า โอเค อ่ะ ตัวละครเราใช้ตามนี้นะครับนะ ตามนี้เลย มาลุย อ่ะ มาแล้วผมได้เจอกับเจอกับเจ้าเมสกาด มายิงกระดูกแตกหนึ่งที อืมลงกระทุ้งมาหนึ่งที นี่ไล่เขกไปหนึ่งที นี่เขกไปหนึ่งที หมาผมมาพายุข้าง หมาผมนะพัดไปหนึ่งทีโอ้ยโดนไปสองแสน damage อ่ะ เจ็บอยู่ เจ็บเจ็บแสบๆคันๆนะจังหวะนี้ หมาผมนะเด็กจิ้มไปไม่ติดบอกขยี้ด้วย หมาผมนั้นระเบิดปืนจากโกนจากเจนอสยัดหน้าไปหนึ่งทีเจ็ดแสนไอ้เจ็ดหมื่น damage หมาผมนะเข้าสู่ไอ turn ที่สอง จะตายหรือเปล่านะครับนะ มาฮายะคือฮายะคือโอ้ยฮายะคือฮายะคือนะ มาดีไล่เคกหนึ่งที เคกไปหนึ่งที หมาผมนะพายุข้าง นี่แน่โอ้ยโดนไปสองแสนเก้าหมื่น damage อ่าเจ็บอยู่นะ หมาผมนะ เด็กจิ้มไปหนึ่งที โอเคนะครับ ติดบวกขยี้เรียบร้อย ถือว่าสวยงาม เราจะได้ทำ damage ใส่มันแรงขึ้นนะ นี่ยิงไปหนึ่งทีหนึ่งแสน damage มาแล้วผมนะเข้าสู่ชั้นที่สาม มากระตีหน้ามาหนึ่งที คาโร่เขียนไปหนึ่งที ไปให้ผมนะพายุข้าง นี่แน่โอเคนะครับ มันมีไม่ย่อท้อนะครับ ประมาณสามรอบหรือเปล่านะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ น่าจะมีไม่ย่อท้อนะครับ ประมาณสามรอบนะ มา จังหวะนี้ระเบิดปืนจากกลจากเจนอสยัดหน้าไปหนึ่งที ป๋าผมแล้วยิงขึ้นฟ้าโอ้ยหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน damage มาแล้วครับผมนะเข้าสู่รอบที่สี่ หายาคือยัดหน้าคืนมา ศูนย์ damage นะครับเพราะว่ายัดไม่เข้านะ นี่อะไรเขกหนึ่งที มาผมนะพายุข้างมา โอเคนะครับไม่ย่อท้อนี่คือน่าจะประมาณสามรอบ อ่ะเมื่อกี้น่าจะน่าจะประมาณรอบที่สามหรือรอบที่สองนี่เนี่ยจำไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้ดูนะ มา จังหวะนี้ใจน็อตทำการระเบิดปืนจักรกลมา มาผมมายัดหน้าไปหนึ่งทีโอ้ยังไม่ตายนะ มาแล้วผมนะเข้าสู่รอบที่ห้าจะตายไหมเนี่ย ยังไม่ยอมตายนะ เนี่ยเขี่ยไปหนึ่งที หมาผมนะพายุข้างมา โอเคอะตายเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าเมสกาด ไป เราก็ไปกันต่อนะครับจังหวะนี้ไปเข้าสู่ด่านที่ยี่สิบเอ็ด มา เจอกับเจ้าอ่า Tank Top Master นะครับนะพ่อหนุ่มนักกล้ามใจเกเรของเรานั่นเอง มา นักกล้ามใจเกเรงั้นเหรอเดี๋ยวเจอเราหน่อย หมาผมนะฟังทีเงาคืนไปหนึ่งทีมามามาโอ้ยฝั่งไม่ค่อยเข้านะจังหวะนี้อึด หมาครับบาทาพิทักษ์โลกมับมับโอ้ยโดนไปเจ็ดแสน damage นี่แน่ยับหน้าหนึ่งที หมาผมนะจังหวะนี้นักกล้าม นักกล้ามเหรอ เดี๋ยวนักกล้ามเจอนะ มา จังหวะนี้ก็เข้าสู่ช่วงที่สอง มา ฝังสีเงาทำการยัดหน้าไปหนึ่งทีตายเปล่า เรียบร้อยนะครับมาหงายหลังหลับไปเลยโอเค มานะครับต่อไปเจอกับเจ้าอ่าโกลิบาสนะมา เจอกับโกลิบาสนะครับมีกัดก่อนด้วยนะมาลุย ไม่เกรงกลัวนะครับโกลิบาสนะ มากระดูกแตกไปหนึ่งที จิ้มมาหนึ่งทีติดกัดก่อนแน่ นี่เขกไปหนึ่งที มาครับผมนะพายุข้างมา นี่โดนเป็นสองแสนห้าหมื่น damage โอ้โห ก็โดนไปประมาณหนึ่งส่วนสี่นะครับจังหวะนี้นะ ไปเด็กดอกจิ้มไปหนึ่งที จิ้ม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 โอ้โหไม่ติดบวกขยี้เลยนะ ไม่เป็นไร มาครับผมนะระเบิดปืนจากกลมา นี่แน่หนึ่งแสน damage โอ้โหไม่ค่อยเข้าเลยนะ มาผมนะเข้าสู่รอบที่สองไปกระดูกแตกหนึ่งที แล้วก็ลมหายใจกด โอ้ยยิงมาหนึ่งทีนะครับศูนย์ damage นะแต่ว่าก็ใช้ได้เนี่ยเขกไปสองที อุ้ยเรียบร้อยนะครับแต่แก่บำงานหลังไปเลยนะ ปาไปยกข้างโอ้ยสองแสนกับสามแสน damage อะแรงอยู่ มาครับจังหวะนี้เด็กดอกจิ้มไปหนึ่งที โอเคนะครับติดบอกขยี้เรียบร้อยถือว่าสวยงาม แล้วเปิดปืนจากกลยัดหน้าไปหนึ่งทีโอ้ยเจ็ดหมื่น damage ตายไหมไม่ตายนะ มาแล้วผมแล้วก็ดูแตกไปหนึ่งที แล้วก็ทำการจิ้มคืนมา อ่ากาโร่ไล่เขกไปหนึ่งที ไล่เขกหนึ่งทีเรียบร้อยนะครับหงายไปเลยนะโอ้โห เจอกาโร่ร้อยไล่เขกไล่เขกไม่ยั้งนะครับจังหวะนี้นะ คิดว่าสมองน่าจะล้าวนะ โอเค หมาผมนะทำการรับรางวัลก่อนเลยละกันมาได้เป็นอ่ากราฟดาวนะครับหนึ่งใบแล้วก็เป็นอ่าชุดเตสสีสีม่วงนะ โอ้ เอช พี ป้องกันอ่ะไม่เป็นไร ต่อไปนะครับเจอกับเจ้าเจนอสแล้วก็เจ้าเกเรกันชุบนะมา ขอลุยกับเจ้าเจนอสก่อนเลยละกัน มาจังหวะนี้ เจนอสงั้นว่าว่ายังไง หมาผมนะจังหวะนี้ฝังสีเงาคือไปหนึ่งที ลงไปครึ่งหลอดนะครับมา โกยเซอร์บอกได้เวลาบาทาพิทักษ์โลก อุ้ยเกือบตายนะครับแต่ไม่ตายนะ เกือบหลับแต่กลับมาได้ มา จะรอดหรือเปล่า ไปครับนะใส่ไปหนึ่งที โอเค มา น่าจะสอง turn ตายนะครับคิดว่าไม่น่ามีสาม turn นะ เรียบร้อยนะครับนะหลับไปเลยเจนอส วี หนึ่ง มา ต่อไปเจอกับเจ้าเกลูกันชุบนะครับนะมา let's go ลุย มาครับผมนะเกลูกันชุบว่าไง แกงั้นเหรอเกลูกันชุบ นี่แน่ โอ้โหแล้วไม่มีลูกน้องกิกกี้ด้วยนะครับโอ้โห ไหวไหมเนี่ยเราเดี๋ยวขอเปิด ulti กาโร่ละกัน เพราะว่ามันมันมีลูกน้องกิกกี้นะรับ damage ให้ โอ้โหมา ไปผมนะได้แบบทำการจิ้มไปหนึ่งที มาโอเคนะครับติดบทขยี้เรียบร้อย ระเบิดปืนจากกลยัดหน้าไปหนึ่งที อืมหนึ่งแสน damage มาดิ มีลูกน้องกิกกี้งั้นเหรอ นี่แน่ หมาผมนะพลังพลังจิตโอ้ยพลังจิตนะ หมาดีมันหาลูกไฟแล้วหนึ่งลูก หมาผมนะก้าวโลทำการปล่อยหมัดมาอืมสามแสน damage หมาผมนะพายุข้างมา นี่แน่โอ้หนึ่งล้าน damage นะครับโคตรแรงนะเพราะว่าเป้าหมายเยอะ มา โอเคนะครับเข้าสู่อ่ารอบที่สามนะ มา นี่แหละกระดูกแตกหนึ่งที แล้วก็ตีทำดานหนึ่งที มาใส่ลูกน้องอีกก็โดนอีก หมาผมนะปล่อยหมัดไป สามแสน damage พายุข้างจากน้องฟูบุกิ นี่แน่หนึ่งล้าน damage โอ้เรียบร้อยนะครับไปหมดดงเลยนะโคตรแรงนะครับฟูบุกินะ damage ทำไปประมาณสามล้านนะครับเมื่อกี้นะแรงมาก มา ต่อไปนะครับเข้าสู่ด่านที่ยี่สิบสี่นะ เจอกับเจ้าอาจักรพรรดิเด็กมาเจอกับเด็กดอกนั่นเองมาเด็กดอกกันเหรอ ไม่กลัวหรอกเด็กดอก มา จังหวะนี้ก็ทำการฝังสิงเอาไปก่อนเลยละกันมาปั๊มปั๊มมาเรียบร้อยนะครับโดนไปครึ่งหลอดนะเด็กดอก มา สายฟ้าทลายภูเขายัดหน้าไปหนึ่งทีเจ็ดแสน damage แต่ไม่ตายนะเกือบตาย มาโอ้แล้วมีเสกลูกน้องได้นะครับจังหวะนี้นะอือหือเขามีการเสกลูกน้องคือมาด้วยสามตัว อือเป็นสายเทคนิคนะครับสามตัวนะ มา เสกเจ้าอ่าแม็กสายฟ้าแล้วก็เป็นบูฟ้าแล้วก็เป็นเจนอสนะครับที่เสกมานะสามตัว เป็นลูกสมุน มาปืนใหญ่มอดไหม โอ้ยยิงมานะครับนะหกหมื่น damage มา จังหวะนี้เด็กดอกคิดว่าน่าจะตายนะครับไม่น่ารอดนะ นี่นี่นี่เรียบร้อยนะครับหงายหลังไปเลย มา สายฟ้าทลายภูเขายัดหน้าไปหนึ่งทีเรียบร้อยนะครับบูฟ้าหงายหลังไปเลยนะ มาเหลือสองตัว สองตัวคิดว่าเธอหน้าก็น่าจะเดสมอลเลยนะครับไม่น่ารอดนะเธอหน้า มา อ่ะเตะมาหนึ่งทีแล้วก็จิ้มมา มาครับจังหวะนี้เข้าสู่รอบที่สามนะ ฝังสีเงาเก็บงานเจ้าจีน็อตเลยแล้วกันเรียบร้อยนะครับจีน็อตหงายหลังไปเลยนะ มาครับสายฟ้าแต่ละภูเขาบาทาพิทักษ์โลกเรียบร้อยนะครับแม็กสายฟ้าก็ไม่รอดนะ โอเคเด็กดอกก็แตกเรียบร้อย มา ต่อไปนะครับด่านยี่สิบห้านะครับเจอกับเจ้าเกเรกันชุบนะโอ้โห เกเรนี่คือเจอกันบ่อยจริงๆนะสำหรับเกเรกันชุบ เจอกันหลายรอบเหลือเกิน โอ้แล้วรอบนี้มันมีสามตัวนะครับนะมีเมลสกาดไอ เกเรกันชุบแล้วก็เป็นเจ้าคูริบาสนะ เป็นลูกน้องของไอ้เจ้าโบลอนนั่นเองโอ้โหสามตัวเลย มา ไม่เกรงกลัวนะครับจังหวะนี้ การโลกบอกขอล่าเลยแล้วกัน ไปผมเตะไปหนึ่งทีหนึ่งแสน damage มา พายุข้าง ยัดไปหนึ่งทีห้าแสน damage โอ้โห แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเจ็บเลยนะ ไปผมนะจักรพรรดิเด็กจิ้มไปหนึ่งที โอเคนะครับติดบอกให้ไปสามตัว ถือว่าสวยงาม หมาผมนะจังหวะนี้กระดูกแตกหนึ่งที ฮายะคือยัดหน้ามาสูง damage นี่ไล่เคไปหนึ่งที มาครับพลังจิตขึ้นพลังจิตโอ้ยแปดแสน damage โคตรแรงนะ มาครับลมกดหายใจโอ้ยเรียบร้อยนะ นี่ไอ้เคไปหนึ่งที มาครับกาโรบอกได้เวลาล่า ล่าหน่อยละกัน เรียบร้อยนะครับเมลสกัดหงายหลังไปก่อนหนึ่งตัว พายุข้างมา เรียบร้อยนะครับโกเลบัสหงายตาม ตอนนี้เหลือเกเรกันชุบนะครับหนึ่งตัวนะ ไปเด็กดอกจิ้มเรียบร้อยนะครับหงายเลยสำหรับเกเรกันชุบอือหือ มีสามตัวก็ไม่รอดนะครับสามตัวนะมาเลย ให้ยกแก๊งเลยนะครับจังหวะนี้นะ อ่ะทำการรับรางวัลนะครับนี่นะได้เป็นอ่ากล่องเศษสากลฮีโร่กับเป็นอ่าชิ้นส่วนปีศาจนะครับหน้าสากล โอเค ต่อไปนะครับเจอกับเจ้าอะตอมิกแล้วกันมาอะตอมิกซามูไร ขอเป็นตัวสุดท้ายเป็นตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับจังหวะนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวคลิปมันจะยาวเกินไป โอเคมา อะตอมิกซามูไรงั้นเหรอ นี่เนี่ยนะครับหน้าฝังไปก่อนหนึ่งทีครึ่งหลอด มาครับสายฟ้าทลายภูเขายัดหน้าไปหนึ่งที หกแสน damage อ่ะปาบหนึ่งที โอเค มา กับผือปีกไปหนึ่งที จะรอดหรือเปล่านะครับสำหรับอะตอมิกนะ มา จังหวะนี้ก็เข้าสู่รอบที่สอง ไปผมนะฟังเสียงเอาปิดงานเลยแล้วกัน เรียบร้อยนะครับอะตอมิกซามูไรนะไม่รอดสอง turn เท่านั้น โอเค มา มาต่อไปก็เจอกับเจ้าอ่าวัคซีแมนนะครับโอเค ใครอยากให้มี อี พี ต่อไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับนะอยากดูเพลินๆกันอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับนะ ถ้า อ่าผลตอบรับดีก็อยากจะทำการมาอัดคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับไอโหมดฮีโร่ปีศาจนะครับนะก็ ชิวๆแล้วกันนะครับสำหรับโหมดนี้นะก็เล่นเรื่อยๆแล้วกัน โอเคมา สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้กันนะครับนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับนะวันนี้ของทองได้อะไรจากยาโมลก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับนะว่าได้อะไรจากไอ ยาตรงนี้นะครับนะจากกล่องนี้ โอเคนะครับน่าเจอกันใหม่ในสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย